การจะขอร้องนักเรียนก็คือ จะจัดให้มีกิจกรรม เราเรียกว่า5 ส ส่งเสริมคุณภาพ จริงกิจกรรม5 สนี้ก็ใช้ในกิจกรรมของโรงงาน แต่เราก็จะมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนในเรื่องเกี่ยวกับ5 ส ซึ่งจะเริ่ม ก็อยากให้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยมากคุณครูก็อยากให้คุณครูฟังด้วยนะให้กิจกรรมนี้ กิจกรรม5 สมีอยู่ส5ตัว สตัวที่1ก็คือสสาง สตัวที่2สะอาด สตัวที่3สะดวก สตัวที่4ถูกสุขลักษณะ สตัวที่5ทำจนเป็นนิสัยสุขานิสัย เป็นสุขนิสัยที่ทำแล้วทำให้เกิดความสุข ผู้ในการขออธิบาย เล็กน้อย สตัวที่1คือสสาง สสางสิ่งที่สกปรกที่มีอยู่ในห้องเรียนของเรา หรือห้องทำงานของเรา หรือบริเวณโรงเรียนของเรา ให้นักเรียนช่วยกันสะสางแยกระหว่างของที่ดี กับของไม่ดี แยกระหว่างของที่มีประโยชน์ กับของที่ไม่มีประโยชน์ ถ้าสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่มันไร้ประโยชน์แล้ว อยากให้นักเรียนช่วยกันสะสางออก อาจจะเอาไปรีไซเคิลหรือเอาไปจำหน่าย หรือเอาไปจำกัดเป็นปุ๋ยก็แล้วแต่วิธีการอันนี้คือสะสาง ตัวที่สองก็คือสะอาด เมื่อสะสางแล้วก็ทำความสะอาด ในบริเวณที่เรารับผิดชอบในห้องเรียนในโต๊ะในเก้าอี้ตรงไหนก็แล้วแต่ ให้เกิดความสะอาด ถ้าทำได้สองอย่างนี้ก็ดีแล้ว ตัวที่สามก็คือ สะดวก สะดวกนี่หมายถึงว่า เรามีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีอะไรก็แล้วแต่ ต้องจัดให้เป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อยเวลาจะหยิบมาใช้ก็ใช้ได้ง่าย นะสะดวกนี่ภาษา5 สเขาเรียกว่าลงสะดวก ต้องจัดที่ให้สิ่งของเขาอยู่ แล้วต้องไปเคลื่อนของออกจากที่ที่เขาอยู่ อย่างเช่นไม้กวาดจะไว้ตรงไหน นะโต๊ะเก้าอี้ของครูของนักเรียน หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในห้องเรียน ต้องจัดที่ให้อยู่ เมื่อเวลาหายเราก็จะรู้เวลาจะเอามาใช้ก็ใช้ได้ง่าย ตัวที่ 4 ก็ถูกสุขลักษณะ ทำยังไงบริเวณจะสะอาดห้องน้ำห้องส้วมหรือว่าห้องเรียน จัดให้ถูกสุขลักษณะนะให้มีลักษณะที่เป็นสุข นะถ้ามันไม่สะอาดมันก็ไม่เป็นสุขนะ ตัวสุดท้ายก็คือ ทำจนเป็นนิสัย เขาเรียกว่าสุขนิสัย นิสัยที่ทำให้เกิดความสุข อย่างเช่นนอนแต่หัวค่ำนี้ การออกกำลังกาย การล้างมือก่อนที่จะรับประทานอาหาร เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ล้างมือ เรียกว่า สุขนิสัยนิสัยที่สร้างความสุขให้กับตัวเองให้กับสังคม เพราะนั้นผู้อำนวยการจะขอร้อง นักเรียน ทุกคนนะครับ ให้มี5 สอยู่ในตัว สะสาง สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ แล้วก็สร้างนิสัยที่เป็นสุขนะสุขานิสัย นักเรียนคงจำได้นะกิจกรรมนี้ก็อยากให้ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการก็อยากให้ห้องเรียนหรือว่าห้องพิเศษอื่นๆให้ถ่ายรูปไว้ด้วย before ก่อนที่จะทำเป็นยังไงแล้วก็ after เป็นยังไงก่อนที่ลงมือทำปฏิบัติเนี่ยให้ถ่ายรูปไปด้วย แล้วก็หลังจากทำเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมนี้สำหรับนักเรียนอยากให้เริ่มอยากให้มี Big Cleaning Day สำหรับนักเรียนในวันที่ 14 ธันวา วันพุธนะครับชั่วโมงลูกเสือยุวกาชาด ให้นักเรียนทำ Big Cleaning Day ฝากทางคุณครูทุกสายชั้นด้วยนะครับมีกิจกรรมทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์ในวันที่ 14 ธันวา